สวัสดีครับพบกับ Bonsai Station ครับ ระยะหลังนี้ผมไปในงานประกวดหลายๆงานนะครับและได้คุย กับเพื่อนๆที่เล่นบอนไซมือเก่ามือใหม่ รุ่นครูรุ่นอาจารย์เนี่ยนะฮะหลายๆท่านคุยกันไปคุยกันมาเนี่ย มักจะไปเท้าความมาถึงว่าเราไปเริ่มเล่นบอนไซกันอย่างไร ครับจุดเริ่มต้นมาจากไหนสนใจกันอย่างไรนะครับปรากฏว่าเรื่องราวแต่ละท่านเนี่ยน่าสนใจมากนะครับ แล้วเป็นสิ่งที่น่าติดตามแม้ว่าเรื่องราวจะคล้ายๆกันนะครับหลายๆท่านเนี่ยคล้ายๆกันที่มาคล้ายๆกันแต่ว่าเส้นทางที่มาเนี่ยมันจะมีรายละเอียดต่างๆมากมายนะครับเป็นสิ่งที่น่าสนใจสำหรับมือใหม่มือเก่าเรามาเล่าสู่กันฟังนะครับ มีหลายท่านเหมือนกันนะครับถามว่าผม มาเล่นบอนไซได้อย่างไรมา สนใจได้อย่างไรนะครับ ก็ต้องขอเท้าความนิดนึงนะครับว่าเดิมเนี่ยผมเลี้ยงบอนไซเป็นงานอดิเรกอยู่แล้วช่วงนั้นเนี่ย สักประมาณสามสิบกว่าปีที่แล้วผม มีงานประจำทำอยู่นะครับ แล้วก็เลี้ยงบอนไซอยู่แต่ว่า ทำไม่เป็นฮะซื้อมา นิดๆหน่อยๆนะครับคือแค่สนใจใช้คำว่าแค่สนใจนะครับ ที่สนใจครั้งแรกเลยเนี่ย เพราะว่าผมไปเจอบอนไซในงานประกวดงานหนึ่งนะฮะ แล้วไปเห็นบอนไซทรงเกาะหินนะครับเป็นไม้เกาะหิน แล้วผมทึ่งใน ความมหัศจรรย์ของเขาว่าต้นไม้มันไปอยู่บนก้อนหินได้อย่างไร แล้วก็ถางก็บางบางบางนิดเดียวก็เลยฝังใจมาก ชอบมากเห็นแล้ว เหมือนเป็นรักแรกพบเลย นะฮะเห็นไม้เกาะหินแล้วก็ ชอบมาก แล้ว นึกในใจว่าสักวันหนึ่งเราจะต้องมีไม้ ประกวดกับเขาบ้าง นะครับแต่ตอนนั้นน่ะช่วง สามสิบปีที่แล้วเนี่ยมันการที่จะไปหาซื้อบอนไซหรือความรู้ต่างๆเนี่ยไม่รู้ครับไม่รู้ว่าจะไปซื้อที่ไหนหาซื้อที่ไหนก็ได้ต้นเล็กๆน้อยๆมาเลี้ยงตาม สภาพนะครับจะเรียกว่าเป็นบอนไซก็ไม่เชิงนะครับเป็นไม้กระถางที่เราไปเจอตามร้านไม้ประดับอะไรพวกนี้เลี้ยงกันเรื่อยเฉอยนะครับเพราะว่าส่วนตัวผมเองเนี่ยชอบ ปลูกต้นไม้อยู่แล้วนะครับเลี้ยงต้นไม้อยู่แล้วพอมาเจอไม้ในงานประกวดเนี่ย มันก็เลยมีความฝังใจ ตั้งความหวังเอาไว้เลยว่าสักวันหนึ่งผมต้องมีไม้ประกวดให้ได้มีอยู่วันหนึ่งนะครับมีอยู่วันหนึ่งมีโอกาสผ่านไปทางเขาแล้งนะฮะตอนนั้นไปทัวร์ไปเที่ยวต่างจังหวัดนะครับแล้วก็ขากลับเนี่ยรถผ่านตรงนั้นพอดี เห็นบอนไซวางอยู่ริมถนนเยอะเลย ผมก็จำพื้นที่เอาไว้เลยว่าตรงนี้ผ่านตรงนี้อย่างนี้อย่างนี้ เดี๋ยวเราต้องมาต้องมาดูบอนไซที่นี่นะฮะ ก็ช่วงนั้นน่ะ ผมยังทำงานประจำอยู่นะครับก็ รู้แหล่งซื้อบอนไซนะครับ ก็ซื้อมาเลี้ยงต้นสองต้นไม่เยอะนะฮะเพราะว่าทำไม่เป็นไม่มีความรู้ พอเราทำไม่เป็นไม่มีความรู้เนี่ยมัน มันอึดอัด นะครับมันอยากอยากรู้อยากทำได้อยากทำเป็น มันพอเลี้ยงไปต้นไม้มันเริ่มโตตัดไม่เป็นไม่รู้จะตัดยังไงไม่กล้าตัด ผมเชื่อว่า ไม้เนี่ยพอเราเริ่มเลี้ยงใหม่ๆมือใหม่ทั้งหลายเนี่ยมักจะไม่ค่อยกล้าตัดกลัวมันเสียทรง นะครับก็ เลี้ยงไปตาม ยถากรรมนะครับเพราะว่าช่วงนั้นความรู้ต่างๆหาไม่ได้ไม่ไม่ค่อยมีนะครับความรู้ต่างๆเนี่ยหนังสือบอนไซก็ มีซื้อมาอ่านแต่อ่านไม่เข้าใจนะครับเป็นของคนไทยเขียนเนี่ย เลี้ยงรู้พันไม้เลี้ยงได้เลี้ยงไม่ตาย แต่ว่าตัดแต่งไม่เป็น วิธีการทำต่างๆเนี่ยไม่มีบอกนะฮะหรือบอกเหมือนกันแต่เราไม่เข้าใจ นะฮะก็ เลี้ยงไปตามอัตภาพก็เริ่มซื้อไปเรื่อยๆ เริ่มซื้อไปเรื่อยๆก็เริ่มมีไม้สะสมมากขึ้นนะครับ มากขึ้นเนี่ยในที่นี้หมายถึงว่าในพื้นที่สักประมาณสามเมตรคูณสี่เมตรนะครับพื้นที่ไม่มากนัก ก็เลี้ยงจนเต็มพื้นที่นั้นนะครับแต่ทำไม้ไม่เป็นต่อมาในปี ประมาณ สองพันห้าร้อย สี่สิบ ช่วงนั้นจะเกิดวิกฤตเศรษฐกิจบ้านเรานะฮะเราเรียกกันว่าต้มยำกุ้งงานที่ผมทำอยู่ เป็นงานที่เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์นะครับก็ได้ผลกระทบมากเลยนะครับจนผมต้องหยุดจากงานประจำนั้นนะครับแล้วก็ พอหยุดจากงานประจำนั้นเนี่ยความรู้ต่างๆเนี่ยเรา เราไม่มีความรู้อย่างอื่นเลยที่จะไปประกอบอาชีพอื่นนะครับจำเป็นต้องหาเลี้ยงชีพนะครับต้องหารายได้เลี้ยงชีพ ช่วงนั้นก็ลองทำอยู่หลายอย่างนะครับเรา ไม่มีความชำนาญไม่มีความคุ้นเคยในงานอื่นๆเลยนะครับ ก็นั่งมองต้นไม้ครับกลับมาบ้านก็นั่งมองต้นไม้นั่งมองบอนไซก็ไม่รู้จะทำอะไร นั่งมองบอนไซเพราะตอนนั้นเราเลี้ยงเป็นงานอดิเรกมีอยู่จำนวนพอสมควร นะพอมา นั่งมองต้นไม้ นึกไปนึกมา ลองขายบอนไซดีไหม เพราะมันไม่รู้จะทำอะไรครับช่วงนั้นเป็นช่วงที่ประเทศไทยย่ำแย่มากนะครับเรื่อง การหาเงินหาทองต่างๆเนี่ย ยากมากเศรษฐกิจไม่ดีนะครับ ผมก็ลอง จะขายต้นไม้ดูนะครับซึ่ง เป็นคนรักการปลูกต้นไม้อยู่แต่ว่าเรื่องการขายต้นไม้ไปในตลาดต้นไม้อะไรพวกนี้เราไม่มีความรู้ก็ลองขายดูไม่มีความรู้เรื่องทำบอนไซด้วยซ้ำนะครับเพียงแต่ว่าช่วงนั้นน่ะ ผมเลี้ยงต้นไม้แล้วไม่ตายละ เริ่มตัดเป็นทรงได้แต่ว่าเรื่องอื่นนี่ไม่รู้เลยความรู้เนี่ยน้อยมากนะครับรู้พันไม้รู้วิธีการเลี้ยง รู้ต้องมีเปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางแต่ก็ไม่ได้ทำนะครับคือมีความรู้ตรงนั้นแต่ว่าทำไม่เป็นไม่กล้าทำนะครับจนวันหนึ่ง ก็มีโอกาสได้ไป ออกร้านนะครับออกร้านขายต้นไม้ที่ พุทธมณฑลนะครับก็เอาบอนไซไปขายปรากฏว่าช่วงที่เอาต้นไม้ไปลง ยังจัดร้านไม่เสร็จเลยนะครับตอนนั้นก็ผมมีความรู้เรื่องเรื่องจัดสวนอยู่บ้างนะครับเรื่อง ตกแต่งต้นไม้จัดสวนมีมีความรู้อยู่บ้างก็ยังจัดร้านไม่เสร็จเลยนะฮะ ยังจัดร้านไม่เสร็จปรากฏว่ามีลูกค้ามาถามซื้อต้นไม้ครับซื้อต้นหมากเล็กหมากน้อยผมก็บอกราคาไปลูกค้าซื้อครับปรากฏว่าลูกค้าตกลงซื้อผมก็เลยมีความรู้สึกว่าอืม บอนไซมันขายง่ายขนาดนี้เชียวหรือ นะครับก็ดีใจมากนะครับขายขายได้ต้นแรกดีใจมากเอาไปส่งแล้วก็ถ่ายรูปเก็บเอาไว้เลยนะฮะต้นนี้ต้นแรกที่ขายได้ในงานปรากฏว่าก็ขายได้ หลังจากนั้นนิดๆหน่อยๆฮะก็ไม่ได้ขายดีอะไรมากมาย แต่ว่าขายต้นแรกได้มันมีกำลังใจครับได้กำลังใจที่ดีนะครับ ก็เลยเออมันก็ เป็นอาชีพหรืออย่างน้อยเป็นรายได้ที่จุนเจือรายได้เรานะตอนนี้ได้นี่ ก็จะยึดอาชีพนั้นและบังเอิญที่ไปขายที่นั่นนะครับก็ไปเจอพ่อค้าที่ขายต้นไม้อยู่ใกล้ๆกันนะครับเขาก็แนะนำ ให้ไปขายตรงนั้นไปออกร้านด้วยกันไปขายตรงนั้นตรงนี้อะไรอย่างนี้นะครับก็ไปกับเขาถือว่าเป็นเพื่อนใหม่นะฮะเรามือใหม่ เรามาพ่อค้าหน้าใหม่ก็เกาะเขาไปเขาไปที่ไหนเราก็ไปกับเขาก็ ขายได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับเพียงแต่ว่า ขายไปก็รู้สึกเรารักอยู่แล้วนะครับรักในบอนไซอยู่แล้ว แต่ว่าทำไม่เป็นนะครับตอนนั้นต้องสารภาพเลยว่าทำไม่เป็นก็ซื้อมายังไงก็ตัดแต่งนิดหน่อยก็ขายกันไปอย่างนั้นเลยแล้วมีโอกาสไป ได้ล็อกที่สนามหลวงสองครับที่สนามหลวงสองตลาดนัดธนบุรีที่ พุทธมณฑลสายสามนะครับก็ไปยึดอาชีพขายบอนไซอยู่ที่นั่น ช่วงเปิดตลาดใหม่ๆเลยนะฮะก็ ไปขายอยู่สนามหลวงสองขายได้ พักหนึ่ง ตลาด ยังไม่ติดนะฮะช่วงเปิดใหม่ๆเนี่ยจะดีช่วง แรกๆเปิดใหม่พอเปิดไปสักพักเนี่ยมันจะไม่มีคนเดินครับบางวันขายไม่ได้เลยรู้สึกมันไม่ใช่แหล่งทำเงินของเราแล้วเรา เลี้ยงชีพไม่ได้แล้วเราไม่มีสายป่านที่จะยาวมาอยู่ตรงนี้นะครับก็มาเปิดร้านกาแฟที่พุทธมณฑลสายห้าที่บ้านนะครับเป็น ความโชคดีอย่างหนึ่งนะครับพอเราเปิดร้านกาแฟช่วงนั้นนะครับเป็นช่วงที่ผมเนี่ยวิ่งซื้อต้นไม้ที่ราชบุรีเพชรบุรีวิ่งซื้อต้นไม้แล้วก็ ไปหา พ่อค้า หลายๆท่านครับไปแล้วก็ไปนั่งคุยกับเขานั่งศึกษาหาความรู้ แล้วตกเย็นเราก็ซื้อต้นไม้กลับ นะครับมาวางที่ที่ร้านกาแฟของเราตอนนั้นก็เริ่มทำต้นไม้ได้เป็นรูปเป็นทรงนะฮะเป็นรูปเป็นทรงแต่ว่าจะมารู้เรื่องรายละเอียดอะไรมากมายเนี่ยไม่รู้รู้พันไม้มากขึ้นรู้วิธีการเลี้ยงมากขึ้นตอนเลี้ยงใหม่ๆนะครับย้อนกลับไปตอนเลี้ยงใหม่ๆตายเยอะตายแล้ววางทิ้งข้างบ้านเนี่ยเยอะมากเพราะเราไม่มีความรู้ที่ดีพอนะครับ แต่ว่า ด้วยใจรักนะครับก็ถามว่าท้อไหมมันมันจะบอกว่าท้อก็ไม่ใช่นะฮะมันนึกอยากสู้แต่เราไม่รู้ว่าเราจะสู้ด้วยวิธีไหน ครับอยากเอาชนะมันแต่เรายังไม่รู้วิธีเอาชนะครับก็ดันทุลังเลี้ยงไปเรื่อยๆช่วงที่ไปซื้อต้นไม้ที่ราชบุรีที่เพชรบุรีนี่ เริ่มรู้วิธีการเลี้ยงไม่ให้มันตายแล้วดินมันแฉะไปรากเน่า ไม่เปลี่ยนดินอะไรอะไรพวกนี้เริ่มเริ่มเรียนรู้พวกนั้นนะครับเริ่มเริ่มรู้ เทคนิคต่างๆเพราะว่าเราเลี้ยงตายเราก็ไปคุยกับเขามีโรคมีแมลงบางครั้งมีโรคมีแมลงก็ไม่รู้อะไรอย่างนี้นะครับก็ไปได้ความรู้ตรงนั้นนะครับซื้อต้นไม้มาเยอะพอสมควรวางไว้ที่ร้านกาแฟก็จัดเรียงเพื่อขายด้วยขายกาแฟด้วยขายต้นไม้ไปด้วยนะครับในช่วงนั้นเป็น ช่วงที่ผมบางครั้งเนี่ยผมไปออกร้านด้วยนะครับไปออกร้านตามงานต่างๆตามงานขายต้นไม้ นะครับแล้วก็ มีอยู่งานหนึ่งไปออกร้านที่ศูนย์ศิริกิติ์งานบ้านและสวนศูนย์ศิริกิติ์ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นงานครั้งแรกของบ้านและสวนเลยนะครับ ผมก็ไปออกร้านปรากฏว่าในงานนั้นมีบอนไซไปโชว์ครับมีบอนไซไปโชว์วางอยู่ใกล้ๆร้านผมเลยผมไปเห็นต้นหมากเล็กหมากน้อยต้นหนึ่งต้นนั้นดูเหมือนจะลิดใบไป นะฮะเป็นไม้ที่ลิดใบไป สวยมากผมก็ไปยืนดูอยู่นานยืนดูอยู่นานมากเพราะเราทำไม่เป็นอยากรู้ว่ามันทำยังไงโอ้ไปดูลิดใบครับไม้ลิดใบและรายละเอียดมันเยอะมันสวยนะครับชอบเลยโอ้โหรายละเอียดมันสวยมากต้นนี้คือทำไม่เป็นอะไรไม่เป็นแต่ความรู้สึกมันบอกว่าต้นนี้สวยมาก ก็ไปยืนดูอยู่นานสังเกตวิธีการทำต่างๆก็ไม่รู้หรอกครับไม่ไม่เข้าใจหรอกว่าต้องทำอะไรยังไงเพียงแต่ว่า รู้แต่ว่ามันสวย ยืนดูอยู่จนมีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งเดินมาหาเดินมาหาแล้วก็ถามว่าชอบบอนไซเหรอผมก็บอกครับ ท่านคงเห็นผมยืนดูอยู่นานผมบอกต้นนี้สวยมากท่านก็บอกเนี่ยของเขาเองอุ้ยรู้สึกดีใจนะครับเราก็ไม่รู้จักใครนะฮะเล่นบอนไซตอนนั้น นะครับบางทีก็รู้จักชื่อนะครับแต่ไม่รู้จักตัวปรากฏว่าเป็นเฮียโอคุณกิติพงศ์ธวัชภักดีแล้วท่านก็ถามผมว่าอยู่ที่ไหนผมก็บอกอยู่สายห้าท่านก็บอกโอ้ท่านอยู่สัมพานอยู่ใกล้ๆตรงนี้โอ้ดีใจนะครับตอนนั้นดีใจมากนะครับระยะหลังจากนั้นไประยะเวลาหนึ่งนะครับผมก็มีโอกาสขอเข้าไปชมไม้ที่สวนของของท่านนะครับไม่ไม่ทราบว่าท่านจำเหตุการณ์นี้ได้หรือเปล่านะแต่เหตุการณ์นี้ผมจำได้ไม่ลืมนะครับครั้งหนึ่งเป็นครั้งที่ผมได้ไปเจอที่ผมคิดว่าน่าจะถ่ายทอดความรู้วิชาบอนไซให้ผมได้ต่อมาผมกลับมาขาย กาแฟเหมือนเดิมนะครับหลังจากจบงานอะไรไปไม่นานนะครับหลังจากเหตุการณ์นั้นไม่นานมาขายกาแฟก็มีอยู่วันหนึ่งผมไม่อยู่ผมไป ราชบุรีภรรยาผมก็โทรมาบอกว่ามีลูกค้ามาที่บ้านชื่อคุณเลวัตมากินกาแฟที่ร้านแล้วก็ขอเดินดูต้นไม้ตอนนั้นน่ะต้นไม้ผมเยอะนะครับบอนไซผมมีสักประมาณ สองถึงสามร้อย ต้นนะครับปลูกตั้งแต่ทางเข้าบ้านไปถึงข้างหลังบ้านเลยเพราะตอนนั้นเราก็เริ่มขายบ้างอะไรบ้างนะครับก็ขายได้มั่งไม่ได้มั่งตามสภาพนะครับเป็นรายได้เสริมนะฮะยังไม่ถือว่าเป็นอาชีพได้ยินคำว่าคุณเรวัตเนี่ยคือรู้จักผมได้ยินชื่ออยู่แล้วว่าเป็นปรมาจารย์เมืองไทยเลยชื่อเสียงโด่งดังแล้วอยู่ๆมาดูสวนที่บ้านดีใจมากนะครับอีกสักพักหนึ่งภรรยาโทรมาอีกบอกว่าคุณเรวัตกลับไปแล้ว ผมก็นึกในใจ ไม้ผมร่วมๆสามร้อยต้นไม่ถึงห้านาทีเนี่ยนะดูแล้วก็กลับไปแล้วแล้วก็ถามว่าท่านว่าไงมั่งท่านบอกเดี๋ยววันหลังมาใหม่อยู่ไม่ไกลหลังมาใหม่ปรากฏว่ารู้สึกเศร้าใจนะครับอะไรกันไม้แล้วถามถามภรรยาท่านท่านว่าไงมั่งก็ไม่เห็นว่าไงเดินดูต้นไม้แล้วก็ออกไปความรู้สึกของเราโอ้แล้วของที่เรามีอยู่เนี่ยมันคืออะไรเหรอที่บุคคลระดับประเทศเดินมาดูต้นไม้เราไม่ถึงห้านาทีแล้วก็กลับนะครับก็ไม่ได้คิดอะไรมากมายนะครับ ก็เอาไม่เป็นไรแล้วเมื่อไหร่นะเราถึงจะได้เจอปรากฏว่าไม่นานครับมาเจอท่านมาอีกมากินกาแฟอีกตอนบ่ายๆมากินกาแฟปรากฏว่าผมเจอเจอก็ดีใจมากนะครับเจอครั้งแรกคือผมรู้จักนะรู้จักได้ยินชื่อได้ยินอยู่แล้วได้ยินชื่ออยู่นะครับว่าคุณเรวัต วงเกษมนะตอนนั้นเริ่มเริ่ม ฟัง ทางคนนั้นคุยคนนี้คุยรู้จักชื่อแต่ไม่รู้จักตัว พอได้เจอตัวดีใจครับก็นั่งนั่งคุยนะครับปรากฏว่าท่านเป็นผู้จัดการแบงค์อยู่ใกล้ๆสวนผมนี่เอง ห่างจากที่ร้านกาแฟผมเนี่ยประมาณไม่ถึงสิบโลบ่ายๆเนี่ยก็ท่านชอบมากินกาแฟที่ร้านนะฮะมานั่งคุยกันมีบอนไซให้ชมอะไรเงี้ยนะครับท่านก็มามาก็รู้สึกดีใจมากคุยกับท่านพี่เรวัตก็บอกว่าอยากดูบอนไซสวยๆอ่ะให้ไปดูที่รีสอร์ทที่เมืองกาญพี่เรวัตแกเป็นผู้จัดการแบงค์ด้วยแล้วก็ทำรีสอร์ทอยู่ที่เมืองกาญด้วยผมก็นัดวันกันที่จะไปดูก็ไปดูบอนไซที่สวนของพี่เรวัตก็ปรากฏว่า โอ้โหมันคนความรู้สึกมันบอกเลยว่ามันคนละเรื่องกับต้นไม้ที่บ้านเราฟ้ากับเหวนะฮะความสวยงามความรู้สึกมันบอกนะครับตอนนั้นก็ยังดูไม้ไม่ค่อยเป็นอะไรเท่าไหร่หรอกครับมีความรู้สึกอ๋อถึงว่าพี่เขาถึงดูไม้บ้านเราแป๊บเดียวเพราะมันไม่มีอะไรดึงดูดไม่มีอะไรเตะตาต้องใจเขาเลยนะครับก็กลับมากลับมาที่บ้านบอกไม่เป็นไรเราก็สวยตามสภาพของเราเราไปเปรียบเทียบกับเขาไม่ได้หรอกนะเขาระดับครูอาจารย์เรามันเด็กหัดเดินนะครับช่วงที่ผมขายกาแฟนั่นนะครับปรากฏว่ามีบุคคลอีกท่านหนึ่งมากินกาแฟที่ร้านผมอีกคือได้ข่าวว่าตรงสายห้ามีบอนไซขายนะครับคือคนเล่นบอนไซด้วยกันเนี่ยมีข่าวข่าวมันก็จะส่งต่อข่าวกันส่งข่าวข่าวถึงกันอะไรอย่างเงี้ยนะฮะช่วงนั้นผมก็เริ่มไปซื้อต้นไม้มาขายบ้างไปสวนจตุจักรบ้างพอรู้จักคนนั้นคนนี้บ้างนะครับเริ่มรู้จักคนนั้นคนนี้ก็ บอกเขาว่าเนี่ยเราขายต้นไม้อยู่ที่สายห้าอะไรอย่างนี้นะฮะ ข่าวก็ไปถึงหูบุคคลอีกท่านหนึ่งบุคคลท่านนี้ก็มาที่สวนมากับพี่ตุ๊เป็นคนพามาพี่ตุ๊นี่เป็น เซียนขายต้นไม้อยู่จตุจักรนะครับพาพี่อเนกกาญจนพงศ์ตอนนั้นแกเป็นเลขาสมาคมบอนไซมาที่สวนก็เรารู้จักแต่ชื่อครับไม่เคยเจอตัว พอเจอตัวปุ๊บก็ดีใจอีกนะครับเจอ ระดับผู้นำ บอนไซของประเทศไทยทั้งนั้นพี่อเนกก็คุยกันนะครับแกเป็นผู้ใหญ่ใจดีท่านหนึ่งนะครับก็คุยกันปรากฏว่าอยู่ไม่ไกลอีกเหมือนกันอยู่พุทธมณฑลสายสามบ้านแกอยู่พุทธมณฑลสายสามไม่ไกลอีกเหมือนกันนะครับช่วงนั้นเป็นช่วงที่ผมจะเรียกว่าเซียนหลายๆท่านดีกว่าแวะมาเยี่ยมที่สวนนะครับด้วยคนพูดกันว่าตรงนี้มีสวนบอนไซเปิดใหม่อะไรอย่างนี้นะครับก็ช่วงนั้นเป็นช่วงที่เซียนมาบ้านดีใจครับพี่อเนกมาก็ดีใจอีกมีอยู่วันหนึ่งพี่เรวัตมาที่สวนผมตอนบ่ายมากินกาแฟสัปดาห์นึงเนี่ยหลายวันอยู่เหมือนกันนะฮะช่วงบ่ายๆเนี่ยแกจะมากินกาแฟทานข้าววันเสร็จมากินกาแฟที่สวนแล้วก็มานั่งคุยกับผมพักหนึ่งช่วงที่นั่งคุยอยู่ปรากฏว่าบ่ายวันนั้นพี่อเนกก็มาอีกปรากฏว่าสองท่านรู้จักกันครับมาคุยเรื่องบอนไซเสวนากัน คุยกันสนุกสนานเลยนะครับต่างคนต่างอยู่ใกล้มานั่งคุยเรื่องบอนไซกันผมก็ได้อานิสงส์ไปด้วยนั่งฟังไปด้วยยกต้นไม้มานั่งทำนะฮะทุกวันนะฮะผมจะยกต้นไม้มานั่งทำแล้วก็นั่งรอรอว่าเดี๋ยวพี่เรวัตต้องมา เราหมุนไปหมุนมาท่านขัดหูขัดตาท่านต้องสอนแน่ไม่สอนก็ถามเราวะอะไรอย่างนี้นะครับผมก็ยกต้นไม้มาวางทุกวันนะฮะนั่งหมุนทำไปทำไปตอนนั้นผม จะมีเพื่อนเล่นบอนไซด้วยกันคนหนึ่งน้องเจดปัจจุบันนี้ไปเป็นเซียนไม้ด่างไปแล้วนะครับก็ตอนนั้นนั่งคู่กันทำต้นไม้อยู่ด้วยกันแล้วเดี๋ยวพี่เรวัตก็มาพี่เรวัตก็มาแนะนำช่วงนั้นนะครับเป็นช่วงที่ผมเริ่มได้ความรู้มากขึ้นไป ที่ร้านเขาแนะนำหนังสือมาสองเล่มบอนไซเทคนิคของจอห์นนากะก็เอาหนังสือมาอ่านซึ่งภาษาอังกฤษผมไม่ได้เรื่องอ่ะอ่อนแอมากนะฮะแล้วยุคนั้นไม่มีอะไรเลยต้องเปิดดิกอ่านเปิดดิกแทบจะทุกตัวอักษรเลยเปิดดิกอ่านอ่านแล้วก็เข้าใจมั่งไม่เข้าใจมั่งทำความเข้าใจเอาเองอ่านแล้วก็จดมั่งไม่จดมั่งพอไม่จดลืมว่าศัพท์คำนี้มันอะไรนะเมื่อกี้ก็เจอมาเจออีกแล้วลืมก็เลยต้องใช้จดเอาครับแล้วก็พยายามทำความเข้าใจเอาช่วงนั้นเป็นช่วงที่สนุกกับการเลี้ยงบอนไซมากเพราะเราเริ่มรู้มีอะไรให้น่าติดตามอีกช่วงที่ผมพบเจออาจารย์นั้นน่ะมันเป็นช่วงที่ผมมีความมุ่งมั่นและจากที่เราไม่มีความรู้อะไรเลยมันเริ่มมีหนทางเริ่มมีเส้นทางในการทำเริ่มไปดูต้นไม้ที่สวนเฮียโอครับไปเห็นไม้สวยๆว่าเป็นอย่างไร เริ่มไปรีสอร์ทพี่เรวัตบ่อยๆนัดพี่เรวัตไปส่วนมากแกจะทำไม้วันอาทิตย์นะครับเราก็จะไปวันเสาร์วันอาทิตย์ แล้วท่านก็ใจดีนะครับไปนอนนอนฟรีนอนฟรีกินฟรีดูต้นไม้สวยๆนะครับอยู่ใกล้พี่อเนก ตรงสายสามก็ไปที่บ้านบ้านแกไปดูต้นไม้ไปพูดคุยนะครับช่วงนั้นเนี่ยผมไปเจออีกท่านหนึ่งก็คือคุณ คณิตบางแคพี่เรวัตแนะนำนะฮะก็ไปดูต้นไม้ตอนที่แกทำอยู่ที่บางแคเลยนะฮะแกก็จัดรากก็ไปดูวิธีการจัดรากของแกต่อมาแกย้ายมาอยู่ตรงเส้นกาญจนาก็ มาดูวิธีการทำไม้ของแกอีกของ คุณคณิตบางแคว่าตอนนั้นแกโด่งดัง นะครับแกโด่งดังเรื่องจัดรากช่วงนั้นมันเป็นช่วงที่มีงานประกวดบอนไซที่สวนหลวงรเก้าสวนหลวงรเก้าตอนนั้นการประกวดบอนไซเนี่ยขึ้นชื่อมากเป็นงานใหญ่ระดับประเทศชุมนุมมือชั้นนำของประเทศทั้งนั้นนะครับช่วงนั้นนะผมเป็นช่วงที่เริ่มรู้จักผู้หลักผู้ใหญ่ เริ่มได้ความรู้มากมายนะครับส่วน เรื่องความรู้ต่างๆที่ผมได้มาเนี่ยผมมีความรู้สึกว่าสักวันหนึ่งถ้าผมมีความรู้ที่มากพอผมจะแบ่งปันความรู้พวกนี้ออกไปให้หมดเพราะว่าช่วงที่ผมเล่นใหม่ๆนั้นความรู้หายากมากนะครับแล้วเรา ฟังมาจากหลายๆคนเนี่ยเอามากลั่นกรองเอาเองเนี่ยบางทีตรงมั่งไม่ตรงมั่งตรงกันบางคนพูดแบบนี้อีกคนพูดแบบนี้เราก็ไม่รู้ว่าอันไหนถูกอันไหนผิดจนมาเจอหลายๆท่านเนี่ยเราค่อยๆเอาความรู้พวกนั้นน่ะมาเรียบเรียงต่างๆจนนาทีนี้เราทำไม้เป็นและดูไม้เป็นและแต่ประสบการณ์เนี่ยมันยังไม่เยอะมันเป็นช่วงที่เราเริ่มเรียนรู้ช่วงนั้นน่ะผมรับงานจัดสวนด้วยนะครับแล้วก็ขายบอนไซด้วยอะไรด้วยนะครับช่วงนั้นเป็นช่วงที่ผมทำต้นไม้กับมีเวลาว่างไม่ได้นะครับเช้าเย็นกลางค่ำกลางคืนถ้ามีเวลาว่างจากการงานตอนไหนเนี่ยผมต้องทำบอนไซตลอดเวลา นะถ้าติดงานกลับมาตอนเย็นก็อาบน้ำได้กินข้าวทำต้นไม้เลย ครับนั่งทำกันจนดึกดื่นช่วงนั้นเป็นช่วงที่ เก็บเกี่ยวประสบการณ์นะครับมันเริ่มทำเป็นมันเริ่มสนุกเริ่มเข้าลวดได้เริ่มคัดกิ่งได้เริ่มทำรายละเอียดได้มันสนุกนะครับเริ่มปลูกเป็นปลูกไม่ตายเริ่มต่อเขียงได้อะไรได้นะครับมันสนุกมากนะครับเป็นช่วงที่ว่างไม่ได้ไม่มีเวลาว่างเลยนะฮะเช้ามาก็ตื่นทำต้นไม้เชียวไปทำงานกลับมาก็ทำต้นไม้มืดดึกดื่นผมเชื่อว่าทุกคนเป็นแบบนี้หมดนะครับคนเล่นบอนไซใหม่ๆเป็นแบบนี้หมดนะฮะแล้วช่วงนั้นเป็นช่วงที่เราได้ครูอาจารย์นะครับแล้วไปเดินดูงานประกวดแทบทุกงานในประเทศแทบทุกงานเลยไปทุกงานเลยนะครับถือว่าเราทำต้นไม้เป็นแล้วส่วนประสบการณ์ต่างๆเนี่ยมันยังน้อยอยู่แต่ว่าเราไม่เคยทอดทิ้งมันเลยนะครับดูงานแทบทุกงานมีงานที่ไหนต่างจังหวัดไกลก็ไปนะครับไปดูงานไปดูพันไม้ต่างๆดูทุกอย่างนะครับไปแล้วก็สังเกตช่วงนั้นเป็นช่วงที่สนุกสนานกับการทำต้นไม้มากในครั้งต่อไปผมจะมาเล่าประสบการณ์ต่างๆนะครับที่ผมทำไม้อย่างไรแนวความคิดอย่างไร ครูอาจารย์สอนมาอย่างไรนะครับบอนไซให้อะไรกับผมมาบ้างนะครับเดี๋ยวมาติดตามกันใน อี พี ต่อไปนะครับในสิ่งที่ผมเล่ามาพวกนี้นะครับมันจะเป็นเรื่องส่วนตัวก็จริงนะครับแต่ผมจะนำเสนอที่ว่าจากคนที่ไม่มีความรู้อะไรเลยนะครับจากคนที่มีแค่ความรักความสนใจในเรื่องบอนไซแค่นั้นนะครับทุกวันนี้นะครับมาให้ความรู้ผู้อื่นได้พอเป็นที่รู้จักของคนทั่วไปเนี่ยผมไม่เคยคาดคิดในสิ่งพวกนี้มาก่อนนะครับว่าผมจะมาถึงจุดนี้ได้อย่างไร มาทำ YouTube ให้คนดูได้เป็นกรรมการตัดสินบอนไซได้นะครับหลายๆอย่างพวกนี้มันมาได้อย่างไรนะครับมาโดยที่เกินที่ผมคิดเอาไว้นะครับมันมากเกินไปจากที่ผมคิดผมจึงบอกกับตัวเองว่าผมมีไม้วิเศษที่เสกทุกอย่างมาแม้ว่าในรูปของทรัพย์สินเงินทองอาจจะไม่ได้มากมายอะไรมากมายนะครับแต่ในรูปของความสุขความสำเร็จในบางส่วนผมได้มาจากไม้วิเศษที่เรียกว่าบอนไซครับ สวัสดีครับ